วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวตู้กดสินค้าเหมาะกับทางร้านสะดวกซักร้านซักอบรีดหรือว่าร้านซักผ้าหยอดเหรียญอย่างเงี้ยครับที่เราเจอกันเยอะๆนี่ละกันแบงค์ร้อยเลือกเลยครับ เห็นไหมครับรับได้ทั้งแบงค์และเหรียญนะครับ เหรียญสิบนะครับ กดปึ๊บดึง ตัวนี้จะคือตู้เก็บธนบัตรนะครับจะเป็นตู้ไซส์ใหญ่หน่อยสำหรับเก็บธนบัตรตัววิธีเก็บไม่ยุ่งยากครับจะมีสล็อตสำหรับเสียบตู้อยู่นะครับตอนนี้เรามีราคาพิเศษครับหากลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวตู้สุ่มสินค้าเอ้ยไม่ใช่ตู้กดสินค้าตู้กดสินค้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ sizing ขนาดกว้างห้าสิบเซนสูงจะอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับตู้ตัวนี้สามารถทำอะไรได้มั่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันเลยนะครับตู้นี้นะครับเป็นตู้กดสินค้าสินค้านี่ก็คืออะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเติมเข้าไปในตู้ได้เราสามารถเอาไปเติมได้เลยส่วนสถานที่การใช้งานตัวนี้ผมมองว่าเหมาะกับทางร้านสะดวกซักอย่างเช่นร้านซักอบรีดหรือว่าร้านซักผ้าหยอดเหรียญอย่างเงี้ยครับที่เราเจอกันเยอะๆเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นสล็อตสำหรับเติมพวกน้ำยาซักผ้าหรือไม่ก็น้ำยาปรับผ้านุ่มพวกนี้ผมว่าเหมาะในการเติมเข้าไปมากส่วนวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเติมขอเติมสินค้าก่อน นี่เลย product ที่เราจะเติมเข้าไปให้ทุกคนได้ชมนะครับ นี่ครับภายในก็จะประมาณนี้ อ่านี่ครับชิ้นที่สองนะครับนี่ละกันเติม ตรงนี้ละกัน ข้างกัน อ่า เรียบร้อยครับต่อไปมาดูขั้นตอนการเติมเงินเลยครับ แบงค์ร้อยธนบัตรไทยครับแบงค์ร้อยหนึ่งร้อยบาทถ้วนครับ อ่าหลังจากเติมเข้าไปแล้วเลือกเลยครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับที่ผมเติมเข้าไปเมื่อกี้ออกมาแล้วต่อไป อ่า อ่าสังเกตนะครับมันจะค่อยๆวิ่งออกมา ทีละนิดทีละนิดทีละนิดอ่ามาแล้วนี่ล่วงอ่าล่วงมาอีกหนึ่ง อ่าฮะมาแล้ว อ่านะครับสำหรับเจ้าของกิจการนะครับมาดูกันว่าเหรียญถ้าเกิดลูกค้ามาใช้บริการแล้วเราจะเก็บยังไงมาดูกันเลยครับ ให้อีกแบงค์หนึ่งแบงค์พันธนบัตรไทยแท้ถูกต้องไม่ใช่กาโม่นะเติมเข้าไป รับได้ทั้งแบงค์และเหรียญนะครับตัวแบงค์ผมหยอดให้ดูแล้วส่วนตัวเหรียญอ่านี่ครับเหรียญห้า เหรียญสิบนะครับ อ่ะกดสินค้าเรียบร้อย ถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ต้องการมาเช็คว่ามีรายได้เข้ามาที่ตู้นี้เท่าไหร่ก็สามารถเช็คได้อย่างนี้ครับ กดปึ๊บดึง ตัวนี้ ตัวนี้จะคือตู้เก็บธนบัตรนะครับ จะเป็นตู้ไซส์ใหญ่หน่อยสำหรับเก็บธนบัตรเอาออกมานี่ครับจะมี หลังจากเก็บเงินเสร็จแล้วก็เอากลับเข้าไปที่เดิม ตัววิธีเก็บไม่ยุ่งยากครับ จะมีสล็อตสำหรับเสียบตู้อยู่นะครับ นี่สล็อตเสียบตู้ ตัวนี้คือถังเก็บเหรียญ จะเห็นว่าจำนวนเงินภายในถังเนี่ยมีตรงตามจำนวนที่เราหยอดเข้าไปเป๊ะไม่มีเกิน หากลูกค้าท่านใดสนใจตู้กดสินค้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้เรามีราคาพิเศษครับ สามารถติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ